ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพุธของสัปดาห์ที่สิบแปด และพี่น้องก็มาถึง ช่วงสำคัญช่วงหนึ่งของชาวยิว นะครับ คือพระบิดาเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงส่งคนไปสำรวจแผ่นดินคานาอัน ที่เรากำลังจะมอบให้แก่อิสราเอล คราวนี้ โมเสสก็ส่งคนไป และหลังจากนั้น สี่สิบวันเขาก็กลับมาหาโมเสส อาโรน และ ชุมชนชาวอิสราเอล ที่คาเดชในถิ่นทุรกันดาร เขารายงานสิ่งที่ตนได้เห็นให้ทุกคนที่ประชุมรู้และนำผลิตผลของแผ่นดินมาให้ทุกคนดู ตอนนั้นพี่น้องลองวาดภาพดูกันแล้วกันว่าชาวยิวเนี่ย ตอนนี้เบื่อเต็มทนที่จะอยู่ในทะเลทราย ไม่มีต้นไม้ไม่มีผลหมากรากไม้ไม่มีอาหารจะกินเนี่ยก็ก็รออยู่นั่นแหละรอเครื่องหมายที่ว่าพระบิดาเจ้าจะเมตตาเขาหรือไม่อย่างไร แต่เมื่อพระบิดาเจ้าลงทุนให้ บอกกับโมเสสว่านี่ ให้ส่งคนไปสำรวจแผ่นดินคานาอันลองดูสิ ซึ่งเป็นดินแดนที่มีความสมบูรณ์มากเขาบอกอุดมไปด้วยน้ำผึ้งอุดมไปด้วยน้ำนม แต่ศิษย์ ที่โมเสสส่งไปนั้นกลับมาและไปเล่าให้เขาเป็นตุเป็นตะเหลือเกินว่าอุ้ย ไม่มีทางที่เราจะชนะเขาได้หรอก เพราะข้างในนั้น มียักษ์ใหญ่ ตัวเราเนี่ยถ้าไปเทียบกับมันแล้วเหมือนตั๊กแตนเลย นะครับ ฉะนั้นพูดให้ทุกคนฟัง แล้วทำให้ทุกคนนี่กลัวมากเลยบอกถ้าเข้าไปก็เป็นเหยื่อแน่นอนเพราะฉะนั้นแผ่นดินก็อยากได้ที่อาศัยก็อยากจะมีผลหมากรากไม้อาหารอยากจะมีแต่เนื่องจากฟังคนเหล่านี้แล้วชาวบ้านพากันร้องไห้ร้องห่มบอกหมดแล้วไม่มีโอกาสอีก พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่าชุมชนชั่วร้ายนี้จะบ่นว่าเราอีกนานเท่าไหร่ เราได้ยินชาวอิสราเอลบ่นว่าเรามานานแล้วนะ จงบอกเขาว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้เรามีชีวิตอยู่ชั้นใด เราสาบานว่าเราจะกระทำกับท่านทั้งหลายตามที่เราได้ยินท่านพูด ทุกคนท่านทุกคนจะต้องตายในถิ่นทุรกันดารนี้ พี่น้องครับ หลายครั้งพวกเราฟังคนอื่น มากกว่า ผู้ที่รู้จริง สมาชิกของพระศาสนาจักรหลายคนก็ไปฟังคนที่ไม่อยู่ในพระศาสนาจักร ฉะนั้นแทนที่จะได้แก้ปัญหาก็นำปัญหามาให้มากมายเหลือเกิน การที่ไปเชื่อฟังคนอื่น ในเมื่อตัวเองเป็นสมาชิกของพระศาสนาจักร ก็ทำให้เราไม่มีความสุข ไม่ได้พบสิ่งที่ควรได้พบ ชาวยิววันนั้นน่ะ ที่รอมาตลอดหลายปีและทั้งหมดในประมาณสี่สิบปีเนี่ย ก็สมน้ำหน้าเพราะว่าพระเป็นเจ้านั้นเบิกทางให้บอกอยู่เสมอว่าเข้าเถอะต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ พวกนี้ขี้ขลาด อยากจะได้แต่ไม่อยากจะลงทุน ไปเชื่อฟังคนที่โกหกตอแหล มีที่ไหนที่มนุษย์กับตั๊กแตนมันต่างกันกันอย่างนั้น แต่เนื่องจากว่าพวกนี้ ไปแล้วก็ไปนั่งไปนอนกินแทนที่จะไปสืบ เป็นสายลับก็ไม่ได้ไปสืบอะ ไปนั่งกินสนุกสนานแล้วก็กลับมาเท่านั้นเองแทนที่จะบอกนี่นะ ข้างในนั้นทุกอย่างมันพร้อมพวกเราเข้าไปได้เลย เนี่ยแทนที่ทำให้ชาติอิสราเอล จะต้องเสียเวลาอย่างนี้ตั้งสี่สิบปีเนี่ยถ้าเขาฟังพระเป็นเจ้าในตอนนั้นเขาก็ย่นเวลาเข้าไปเยอะ ฉันใดในชีวิตของเราก็เหมือนกันพี่น้อง ถ้าเราไม่ฟังพระเป็นเจ้า ไม่ฟังพระศาสนาจักร ผลที่ได้มานั้น มันทำให้เราไม่กล้าที่จะทำความดีได้เลย และดังนี้ เราก็จะเป็นเหมือนชาติอิสราเอลที่แทนที่จะได้แผ่นดินคานาอัน มีน้ำพึ่งน้ำนมแทนที่เราจะได้ความดีความสุข เราก็ยังอยู่ในสภาพเหมือนชาติอิสราเอลคือเป็นทาส แล้วก็ไม่กล้าที่จะลงทุนลงแรง ส่วนในพระวรสารในวันนี้ ก็พูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งมาขอร้องพระเยซูเจ้ารักษา บุตร สาวของเขาที่ถูกปีศาจสิงต้องทนทนทรมานมาก และเนื่องจากผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่ชาวยิว พระเยซูเจ้าก็เลยทดสอบ นางว่า เราถูกส่งมาเพื่อแกะที่พลัดหลงหลงฝูงของวงวานอิสราเอลไม่ใช่เผ่าของนาง แต่นางเข้ามากราบทูลพระองค์ว่าพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าเถิด พระองค์พระองค์ทรงตอบว่าไม่สมควรที่จะเอาอาหารของลูกมาโยนให้ลูกสุนัขกิน คราวนี้คำพูดนี้บางที มันเหมือนกับทำให้เรารู้สึก ว่าพระองค์นี้รุนแรงแต่ความจริงแล้ว ลูกสุนัขนั้นน่ะ โดยทั่วไปแล้วเขาก็รักลูกสุนัขเหมือนกับคนหนึ่งในครอบครัวนะครับ ฉะนั้นไม่ใช่พระองค์ดูถูกผู้หญิงคนนี้ แล้ว นางทูลว่าถูกแล้วพระเจ้าค่ะ แม้แต่ลูกสุนัขก็ยังได้กินเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของนาย พระเยซูเจ้าซึ้งใจมากตรัสว่าหญิงเอ้ยความเชื่อของเจ้ายิ่งใหญ่จงไปตามที่เจ้าปรารถนาเถิดและบุตรสาวของนางก็หายเป็นปกติตั้งแต่บัดนั้น พี่น้อง พระเยซูเจ้ามา ไม่ได้ดูถูก ใครทั้งนั้น แล้วก็ที่พระองค์ทดสอบความเชื่อของเขานั้น พระองค์ก็ได้คำตอบ ก็คือ คนนั้นเขารู้บุญรู้คุณ เขารู้ว่าพระเจ้า ใหญ่กว่าเขาเอง พระเยซูเจ้า ก็เป็นพระเป็นเจ้าที่สามารถที่จะทำ สิ่งที่เขาทำไม่ได้ก็คือไล่ผี และเขาก็บอกว่า เขานั้นเชื่อ แม้พระองค์จะ ไม่อยากจะทำก็ตาม แม้พระองค์อยากจะติดตามชาติอิสราเอลเพื่อช่วยเหลืออิสราเอลแต่เขาขอเพียงนิดหนึ่งของสิ่งที่พระองค์ทำให้แก่คนอิสราเอลนี่ต่างหาก เป็นการสำนึกว่าพระเป็นเจ้านั้นยิ่งใหญ่พี่น้อง หลายครั้งในชีวิตของเราเราอาจจะเจอทางตันแบบนั้นเรารู้หรือเปล่าว่าถ้าเรามาหาพระเยซูเจ้า แล้วก็บอกกับพระองค์ตรงๆว่าเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วพระองค์ จะทำยังไงก็เชิญ แล้วแต่พระองค์จะโปรด นี่ต่างหากที่ทำให้เราเข้าใจว่าเราเป็นลูก และพระเป็นเจ้าเป็นพ่อ ถ้าพระองค์ยังไม่ให้อย่างหนึ่งแล้วก็ไปอย่าโกรธพระองค์ แต่ให้มีความภูมิใจที่ว่าเรามีผู้ยิ่งใหญ่ อยู่กับเรา เราไปกับพระองค์ เหมือนกับในเรื่องที่บอกว่าข้ามากับพระเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของสมมุติแต่พระเป็นเจ้าอยู่ในใจของเราก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องได้สิ่งที่มีความจำเป็นในชีวิตนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์